You can see me in the sky, and yet you don't know how to fly. And I don't want to be here so long. Yeah. Take a chance, just take a step and take a leap of faith with me.
Can't you feel it?
It's in the air. สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับ และวันนี้ครับซีรีส์ My Singing Monster ครบรอบ 11 ปีนะครับผมเข้าสู่ปีที่ 11 แล้วนะ และ quest นี้ครับผมพี่จิ๊บก็จะมาทำตัวที่ยากที่สุดนะครับ ตามเรื่องตามราวเลยครับเจ้านี่ครับ เจ้าเค้กเฉลิมฉลองนะครับ ปีที่ 11 ครับนั่นก็คือ Epic Jamboree นั่นเองนะ ตัวนี้ระดับ Epic ซึ่งจะ breed ได้ยากมากเลยนะครับน้องๆเอาละเดี๋ยวเราไปลอง breed กันดูนะว่าใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ วิธีการ breed มันก็ไม่ได้ยากได้เย็นอะไรครับ เดี๋ยวเราจะลอง breed กันดูนะ เดี๋ยวจะใช้เจ้า ก๊อบลี่กาวนี่ครับ เจ้านกนะเจ้านก หรือว่าอะไรนะไก่งวงพูดผิดไก่งวงนี่บูคว่ำนะครับ มีบูคว่ำหนึ่งตัวนะกับก๊อบลี่กาวนะครับสองตัวนี้มาผสมกันนะ บูคว่ำก็คือคุณบรรณารักษ์สาวที่เป็นหนอนนะครับ แล้วก็ก๊อบลี่กาวไก่งวงนี่นะครับสองตัวนี้นะครับ ลองดูว่าจะติดไหมนะฟึบ1 2 3ป๊าบ โอเค1วัน6ชั่วโมงไม่ติดนะครับ ถ้าติดนี่มันประมาณวันกับอีก20กว่าชั่วโมง17หรืออะไรเนี่ยแหละมันเยอะกว่านี้นะมันไม่ใช่1วันกับ6ชั่วโมงนะครับ1วัน6ชั่วโมงนี่น่าจะเป็นบูคว่ำหรือเปล่า นะ ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่ครับ น่าจะเป็นเจ้านี่มากกว่านะ โอเคไม่ติดไม่เป็นไรครับแต่เราจะลอง breed กันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงไหนที่มีเทศกาลนะครับให้แนะนำน้องๆ breed ตอนนั้นนะช่วงธรรมดาตัวระดับ epic เนี่ยยากมากนะครับที่จะติดหรือว่าแทบไม่มีโอกาสเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองพยายามกันดูครับว่าจะติดไหมแต่เราจะไม่ซื้อนะเพราะมันแพงครับ <laughs> พันกว่าเพชรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าพี่จิ๊บจะสามารถทำได้หรือเปล่าครับ เอาเลยครับน้องเอาแล้วพี่จิ๊บไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า1วัน16ชั่วโมง22นาทีครับมัน23นะตอนนี้มัน22หรือเปล่า เอาแล้วไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ Epic Jamboree นะครับครบรอบ 11 ปี My Singing Monster และฉันก็ได้แล้วไม่ต้องไปซื้อนะครับเพชรเนี่ยตั้ง 1,000 กว่าเพชรนะครับและเราก็บีดได้ครับกอล์ฟลิคาวบวกกับบูความนั่นเองนะครับโอเคอีก1วัน16ชั่วโมง21นาทีแล้วตอนนี้ลดลงอีก1นาทีแล้วนะครับกลับมาชมกันครับว่าจะเป็นเจ้า Epic Jamboree ไหมแต่พี่ว่ามันใช่แหละเอาเลยครับเดี๋ยวกลับมากันครับ เย้ฉันได้แล้วเฮ้ยได้ เอาเลยครับและแล้วนะมาแล้วครับ Epic Jamboree ครับผมมาแล้วด้วยคลื่นพลังนี้อีก1วัน16ชั่วโมง23นาทีเราจะมาเจอและเฉลิมฉลองในปีที่11ของ My Singing Monster กันครับผมกับเค้กตัวนี้เลย Epic Jamboree 11 ปีแล้วนะจ๊ะมาเลยจ้านี่สุดยอดมาแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันครับวันกว่าๆน้องๆจัดไป <laughs> มาแล้วจ้า1วัน16ชั่วโมง22นาที เฮียบาริเย เฮียบาริเย เอาเลยครับน้องๆและแล้วเราก็เดินทางกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่เกาะซีสโนซันตี้นั่นเองครับผมและแล้วพี่จิ๊บก็สามารถทำสำเร็จแล้วนะน้องๆน้ำตาจะไหล เข้ามาแล้วก็ปรากฏตัวอยู่ตรงนี้นี่เองต่อหน้าต่อตาเค้กนี่มัน Epic นี่นะโอ้ Epic อะไรนะแกคือใคร จับฉันมาทำไมไม่ใช่นี่แน่ออกมาสิ มาแล้วจ้า Epic Jamboree ครบรอบ 11 ปีของ My Singing Monster คลาส Epic Seasonal นะครับตัวนี้มาแล้วครับระดับ Epic โคน่ารักจริงๆน้องๆโอ้โหมาแล้ว สู่เกาะซีสโนซันตี้ครับและเขามายืนอยู่ข้างหลังนี่เป็นไงแต่ฉันยังไม่ได้ rare เลยฉันได้แต่ Epic ว่าโอ้โหมาเลยครับ เฮ้ยเท่เลยเยี่ย โอ้เดี๋ยวนะ ลงมาก่อนไอ้หนูฟึบโอ้ยอย่างเท่น้องๆไปหลบไปก่อน พวกกระต่าย นี่หลบไปก่อนนะพวกกระต่ายนี่นะหลบไปก่อน นี่หลบไปหลบไปฉันจะให้เขามาแสดงในพลุไฟ ก่อนอื่นกินอาหารก่อนเป็นเค้กก็ต้องกินเค้กโอ้โหดูตัวใหญ่ขึ้นน้องๆดูสิ เอาละฉันจะไก่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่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 ฉันทำให้ใหญ่ที่สุด เลเวล15ไปแล้วเนี่ยจะเอาเลเวล20ไปเลยโอ้โหเลเวล17กินทีละ500,000ทีนี้ละ800,000ตัว epic ทำไมมันกินเยอะจังวะ1 ล้าน โอ้ เลเวล20แล้วสุดยอดเลยทุกคนโอ้ ชาวเมืองทุกคนช่างน่าชื่นชมชื่นใจจริงๆและเราก็มาแล้วฉันมาแล้วทุกคนเอาละเอาลูกน้องฉันมาสิ นี่ฉันมากับลูกน้อง2 คน เอาละโอเค ฉันต้องกินข้าวหน่อยโอเค ตื่นขึ้นมา นี่ฟังเสียง นี่เป็นไง เสียงของน้องอะและน้องมี step การเดินที่ไม่เหมือนใคร นี่ ดูสิ โอ้โหไม่เป่าด้วยคนอื่นเขาเป่า อันนี้คาปากแต่เป็นการเดินแทนนะครับ ไม่เป่าริบบิ้นด้วยนะโอ้โห เย้ Epic Jamboree ครับผมนี่ครับความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนสำหรับเค้กก้อนนี้เป็นเค้กสังขยาและดวงตาของมันไม่ได้น่ารักเหมือนเดิมอีกต่อไปฮะดูดิครับ โอ้โห นี่แหละครับมาแล้วดูสิโอ้โหดูสิดู rate กันซะหน่อยครับน้องๆไหนๆก็ไหนๆแล้วนะถ้าเลเวล20นะครับโอ้ไม่มีความ happy เลยเหรอวะ อ๋อชอบแบบนี้ โอ้ชอบสถานที่แบบนี้ anniversary ฮะ โอ้โหเราต้องวาง anniversary ให้ซะหน่อยแล้ว นี่ไงเขาก็จะมีความ happy ขึ้นมาเลยนะ 25% โอ้โหเฮ้ย ไอ้บ้านี่ผิดตัว นี่ฮะลองดูกันสักหน่อย stat คือ398ต่อนาที โอ้โห max คือ 100,000 นี่พอๆกับตัวระดับพวก epic พวกนี่เลยนะ epic เลยนะตัวใหญ่ๆเลยนะ 2-3 แสนหนึ่งไม่ถึงครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงวะ เฮ้อ เย้ทุกคนชาวเมืองดีใจกันไหม ดีใจสุดๆไปเลยอ้าวแล้วก็ Epic Jamboree ก็มาแล้วสุดยอด เอาเลยครับและเกาะ Seasonal Santy ก็ได้มีความสุขทุกคนได้รับความรักกันเต็มที่เลย และฉันก็จะทำ Rare Jamboree มาด้วยนะจะได้ครบทีมนะครับผม เอาละโอเคคลิปนี้สำหรับ Epic Jamboree ก็ไว้ประมาณนี้ครับ อย่างน่ารักเลยนะน้องๆนะ ยิบก็ต้องลากันไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยสำหรับซีรีส์ My Singing Monster นะครับนี่มาแล้วนี่ครับ Epic Jamboree ตัวที่ยากลำดับต้นๆเลยนะครับผมเอาละคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วละบ๊ายบายจ้าไปพร้อมกับเค้กวันเกิดเลยวิว